ไหนแล้วซ่อมซ่อมไม่ท้องไข
โอ้โห
ไขดิ ไขโอ้
ขายซ่อมรถคืออันเนี้ยไม่ควรมีแต่มีมาได้ไง
โอ
ลูกผู้หญิงบ้านอื่นเขาแต่งชุดเจ้าหญิงเจ้าชาย
้ อันนี้ลูกสาวนะ อันนี้ลูกสาว
ลูกผู้หญิงบ้านนี้
ไอ
ลงไปไข
้
ไขใต้ท้องรถ
ถอดล้อด้วยถอดล้อฝั่งนี้ด้วยถอดล้อให้ป้าด้วย
เซนติเมตร
ถอดล้อด้วย
ผู้ปกครองเฝ้าดูแล
โอ้โห นี่ศูนย์บริการบีควิกวะเนี่ย
ค่าเข้าผู้ปกครองจะอยู่ที่
เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อ
เอาอย่างนี้ขึ้นได้ด้วย
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
นี่กดขึ้นดิ กดลงโอ
อ๋อ อันนี้เอาลงเก้าลูกผู้หญิงบ้านอื่นเขาไปอยู่ซุ้มนู้นแล้ว
้ ฝั่งโอ้ โอ้เป็นไง
ลูกแกอยู่ใต้ช่างซ่อมรถ
การชำรุดสูญหาย
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เป็นฐานะเครื่องยังดูใต้รถดิเออ
ซ่อมทั้งวันละวันเนี้ย
โอ้ เสร็จไหมลูกเสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอ
สานฝันพ่อหน่อยลูก พ่ออยากเล่นห้องอย่างนี้มานานแล้ว
เดี๋ยวแต่งหน้าให้ป้าหน่อย
ลิลลี่แต่งหน้าให้ป๊า
เดี๋ยวนี้คะ
เอาที่ปัดแก้มมา
เดี๋ยวนี้ป้าแต่งหน้าให้ป้า
เออ
สวยไหม
สวยไหมคะ
อ่ะแล้วนี่ด้วย
มันเปิดไม่ได้เหรอ มันล็อกไว้เหรอ
ได้ได้ได้
ฮะ
ได้อ่ะ ไปอ่ะ
อยู่แล้วนะหน้าแคมสีนั้นจริง
ไม่ดีไม่ดี
ฮะ
เฮ้มาแล้วทำแต่งหน้าให้ป้าสิ
อืมจุ๊บจุ๊บ
สวยยังป้าสวยยัง
ไม่ติดเหรอ ไม่ติดได้ไงอะต้องติดดิ
ป้าสวยยัง
มีอะไรกินมั่งคะ ว้าว มีไอศครีมด้วย
เจ๊นี่
มีไอศครีมด้วยแหละ ไอศครีมรูปเท้าหมามีเปล่า ไอศครีมรูปเท้าหมามีไหมคะ คนเก่งค่ะ เนี่ย อ่ะ เครื่องทำขนมปัง ว้าว มีกล้วยด้วย
ไม่เอาเหรอเอาหุ่นไง เอาหุ่น นี่ล่ะอันนี้อะไร
ช็อปเยอะก็เก็บด้วยนะ
อันนี้อะไร แอปเปิ้ลเฮ้ยไม่ใช่เอาแตงโมป่ะน่ะนี่แตงโมที่หนูชอบกินป่ะ
สนุกปะ
แค่บอกแม่ได้เลย
อันนี้ลูกสนุกหรือพ่อสนุกคะเนี่ย โอ้ ลูกเขาไปเลยไปเลื่อนไปลูกไป ไปเลย เข้าไปเลยค่ะ
เฮ้ยมันไม่ให้ปลาได้หรือเปล่า มันให้ปลาที่จอคอมพิวเตอร์ป่ะ
ไม่ มันให้ใช้นิ้วเล่นได้เลย นี่ตรงนี้ก็มีของเล่นอีก จริงๆน่าเอาบ้านทรายมาไว้นี่เนาะ
สวยอ่ะ
อ่ะลื่นเลยค่ะ
เดินมาเลยลูก
กลัวอีกแล้ว
เดี๋ยว มา
ไม่ค่อยกล้าลงคนเดียว กอดอก กอดอก โอ้ย นั่นแหละ ไหนมีม้าลายแล้วมีอะไรอีกอะลูก อ่ะแล้วน้องไปไหนไปดูน้องให้หน่อยครับ แล้วน้องไปไหนอีกเหรอ